อยากจะให้ทุกคนดูนี่ นี่เตียงล่องหน เตียงล่องหน โอ้ ประตู ประตูก็ล่องหน โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ กระจก กระจกก็ล่องหน โอ้ ทุกอย่างล่องหนเลย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย แจกันดอกไม้ล่ะ โอ้โห แจกัน ขนาดแจกันดอกไม้ก็ยังล่องหน <laughs> โอ้ ล่องหน นี่มันโลกอะไรกันเนี่ย มาดูลาวากันดีกว่า ลาวาเราทำทำสำหรับทิ้งของแล้วก็รีตัวเอง เพื่อไม่ให้รถเข้ารถ เนี่ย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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ย จริงๆเราทำออกก็เลยได้ ก็ได้เลยนะ แต่รู้สึกว่ายังไม่อยากตก อืม ตาผ่าไปเปล่าเนี่ย ของมันล่องหนน่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหมของมันล่องหนอ่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอ้ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแค่ตาฝาดเฉยๆ แต่ยังไงก็จะจะรีตัวเองอยู่ดี โดด ลองตายหลายๆรอบดีกว่า ตายหลายๆรอบค่ะ คราวนี้มาดูว่าจะล่องหนไหม ก็ยัง ตอนแรกเราก็นึกว่าใครมาพังประตูทิ้งนะเนี่ย ทุกคนอย่าตกใจ นี่ก็ทำการทดลองอยู่ เนี่ยกระจก ทุกคนเห็นตอนเปิดคลิปใช่ไหม แต่การดอกไม้กระจกประตู เตียง แล้วหุ่นหมด ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่มีข้อความ ว่ามา ว่าเราสามารถ เราสามารถนอนได้แค่ตอนกลางคืน เพราะว่านี่ เรากดไฮเอาไว้ ถ้าเป็นอันนี้มันก็จะแบบ จนเต็มหน้าจอแล้ว ไม่ให้มันหยุดพักเลยแหละ เอาล่ะทุกคนรอให้มันหายก่อนแล้วไปดูที่แชทกันเลย แบบนี้มองไม่ค่อยเห็น ให้ทุกคนทุกคนดู ดู ดูนี่ ตัวอะไร แล้วก็ ฮ่าฮ่าฮ่า เราไม่รู้พิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ขนาดตัวเองยังไม่รู้เลยว่าถ้าพิมพ์อะไร ไปเล่นเกมแต่งตัวแล้วเมื่อยมือไปหมด โดยเฉพาะนิ้วโป้ง โดยเฉพาะโป้งกับชี้ เออ นิ้วชี้ หลอดอาหารเต็มยังเก็บไม่ได้ งั้นก็เก็บไว้ในกล่องก่อนละกัน นี่คือป้าย ร้านว่าเปิดไม่เปิด วันนี้เราจะกดเปิดแล้วก็มาดู มาดูกันว่าจะมี จะมีลูกค้ารายไหนมาใช้งานร้าน เอ้ย ว่าปรับเป็นโหมดครีเอทีฟดีกว่า อันนี้มันไม่ใช่ Minecraft ธรรมดานะ ถ้าจะปรับเป็นโหมดครีเอทีฟแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ เนี่ย เราค่อยกลับไปใหม่ เห็นไหม มันยากตรงนี้แหละ เมื่อยมือไปหมด แล้วก็ใส่วิลเลจเจอร์มา เพื่อให้มาใช้งานร้าน ตรงนี้ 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 รับเลยดีคะคุณลูกค้า มาต่อแถวกันรอเลย แล้วคุณคุณลูกค้าเลือกไปเลยได้ไหม อ๋อ เขาบอกว่าจะเอา พาย เอาพายสินะคะ อ้าว คุณลูกค้า ทำอะไรอ่ะ คุณลูกค้าเอาพายไม่ใช่หรอ อันนี้ คุณลูกค้าได้พายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการ <laughs> คุณลูกค้าคะ เอาพายใช่ไหมคะ อืม เอากุ๊กกี้ กุ๊กกี้ คุกกี้ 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 อืม คุณลูกค้า คุกกี้มาแล้ว คุกกี้ คุกกี้เหรอ หมอก็ <laughs> ลูกค้าสั่งคุกกี้ สั่งแล้วก็ค่ะ อ้าว เอาล่ะไหนใครสั่ง potato ไหนใครสั่งเบอร์รี่ ไหนใครสั่ง potato นะ อ่า อาจารย์ อ่าลุงอย่าหนีไปไหนนะลุงสั่ง potato ก็ต้องรับกรรมมาสิ แล้วก็ทำการตูบตาบตูบตาบ นี่ให้เงินนี่คุณลูกค้าให้เงินแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง ลูกค้าเขาอร่อยมากเลย ลูกค้าเขาอร่อยมากเลยล่ะ ไอ้ไอ้ลุง นี่ลุงนี่ ศัตรูของลุง โอเคแล้วก็ทำการ ตูบตาบของลุง เอาล่ะสู้อยู่นั่น จะฆ่าด้วยอาหารแรก พาเขาได้ไปอร่อยสวรรค์ เห็นไหมลูกค้าอร่อย อ่าแล้วค้นหาต่อ
เน็ต มาแล้วจ้า
เบ็ดมาแล้วจ้าอะไร
เน็ต อินเทอร์เน็ต
ฮะเน็ตมาแล้วเหรอ บายนะทุกคน คงสนุกนะ กับปิดเทอม